เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดทั้งสิ้น ซึ่งอาจมีชื่อบุคคลหรือสถานที่ที่มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงสถานที่ที่สมมุติขึ้น ตามจินตนาการของผู้แต่ง โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้น
ชายที่ถูกลืม ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งในย่านชานเมืองเชียงใหม่ ที่แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องกระทบต้นไม้ใบหญ้า มิ่ง ชายวัยกลางคนผู้เงียบขรึม ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านไม้เก่าๆหลังเล็กๆ เขาเป็นคนที่ไม่เคยมีใครจดจำได้ ไม่เคยมีใครสังเกตเห็น ราวกับแมลงตัวเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินพ้นสายตาผู้คน ชีวิตของมิ่งดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ไร้สีสัน จนกระทั่งความทรงจำเมื่อ 11 ปีก่อนผุดขึ้นมาในห้วงความคิดอย่างไม่คาดฝัน มิ่งในวัย 19 ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ไม่เคยมีเพื่อน ไม่เคยมีตัวตนในสายตาใคร แม้กระทั่งรูปถ่ายรวมรุ่น เขาก็หายไปจากภาพนั้น โดยไม่มีใครสังเกตเห็นถึงการขาดหายไป แต่แล้ววันหนึ่ง สา นักศึกษาสาวรุ่นพี่ผู้สดใสราวกับดอกไม้ที่บานสะครั่ง ก็ก้าวเข้ามาในชีวิตเขา สาเป็นคนใจดีและเข้าถึงง่าย เธอช่วยเขาในวิชาเรียนวิชาหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจ และนั่นเป็นครั้งแรกที่มิ่งรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ชวนใครสักคนไปดื่มกาแฟ คุณสาครับ คุณพอจะมีเวลาไปดื่มกาแฟกับผมสักครู่ไหมครับ มิ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สาหันมามองเขาด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ได้สิคะ ว่างอยู่พอดีเลย เธอตอบอย่างเป็นกันเอง มิ่งจำได้ทุกรายละเอียด ตั้งแต่กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอที่ลอยมาแตะจมูก ไปจนถึงเสื้อผ้าลายดอกสีสันสดใสที่เธอสวมใส่ เขาจำได้ว่าเธอสั่งกาแฟแมนนิ่งแก้วโปรดของเธอด้วยรอยยิ้ม การพบกันครั้งนั้นเป็นเหมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตมิ่ง เพราะเป็นครั้งแรกที่มีคนมองเห็นและให้ความสำคัญกับเขา แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างที่พูดคุยกัน สาเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้ฟังอย่างออกรส มิ่งผู้เงียบขรึมได้แต่นั่งฟังอย่างตั้งใจ เก็บทุกรายละเอียดเกี่ยวกับเธอไว้ในใจราวกับสมบัติล้ำค่า เมื่อเธอถามถึงงานอดิเรก มิ่งเล่าเรื่องการเลี้ยงปลาหางนกยูงที่เขาหลงไหล ผมชอบเลี้ยงปลาหางนกยูงครับ มันสวยดี มิ่งพูดพลางหลบตาเล็กน้อย สาแสดงความสนใจดวงตาเป็นประกาย จริงหรอคะ น่าสนใจจัง ฉันไม่เคยเลี้ยงปลาเลย อยากลองดูบ้าง ถ้าอย่างนั้นผมจะนำปลาและตู้ปลาไปส่งให้คุณสาถึงบ้านเลยนะครับ มิ่งรีบเสนออย่างกระตือรือร้น 11 ปีผ่านไปราวกับความฝัน มิ่งในวัย 30 ปียังคงดื่มกาแฟแมนนิ่งทุกวัน ด้วยความหวังอันริบหรี่ที่จะได้ยินสาเรียกชื่อเขาอีกครั้ง เขากล้าที่จะตามหาสาจนพบว่าเธอแต่งงานกับข้าราชการผู้มีหน้ามีตา และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรชานเมืองเชียงใหม่ที่ดูหรูหรา เมื่อเขาพบเธออีกครั้ง สาจำเขาไม่ได้เลย ใบหน้าของเธอที่เคยสดใสราวกับดอกไม้แรกแย้ม บัดนี้ดูไร้ชีวิตชีวา ดวงตาคู่นั้นไม่มีประกายเหมือนเมื่อก่อน สวัสดีครับคุณสา มิ่งเอ่ยทักด้วยหัวใจที่เต้นรัว สาเลิกคิ้วมองเขาอย่างงงงวย ขอโทษนะคะ คุณเป็นใครคะ เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย มิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขารู้สึกไม่สบายใจกับการเปลี่ยนแปลงของสาอย่างมาก เขานำเงินเก็บทั้งหมดไปเช่าห้องพักใกล้บ้านเธอและเปิดร้านขายปลาสวยงามเล็กๆ บนชั้น3ของอาคารได้เป็นจุดสังเกตการบ้านของสา
เขามักใช้กล้องส่องทางไกลเฝ้าดูชีวิตประจำวันของเธอในฐานะแม่บ้านอย่างใกล้ชิด วันหนึ่งเขาเห็นสามีของสาทำร้ายร่างกายเธออย่างทารุณจากหน้าต่างห้องของเขา เสียงกรีดร้องของสาเล็ดลอดมาตามสายลม ภาพอันน่าพรึงโพรงนี้ทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างมากกว่าแค่เฝ้าดู เขาเห็นรอยฟกช้ำบนร่างกายของสาจากรูปถ่ายที่แอบถ่ายไว้ และในที่สุดก็เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของเธอว่าไม่ได้เกิดจากความเครียดธรรมดา เขาเริ่มส่งดอกไม้ให้เธอโดยไม่ระบุชื่อ โดยหวังว่าจะช่วยปลอบประโลมใจเธอไปบ้าง แต่เธอกลับทิ้งมันไปอย่างไม่ใยดี ในที่สุดสาก็มาที่ร้านปลาของมิ่ง เธอสนใจที่จะซื้อปลา แต่ก็ยังจำเขาไม่ได้ สวัสดีค่ะ พอดีฉันอยากได้ปลาหางนกยูงค่ะ สาพูดด้วยน้ำเสียงเนือบนาว สวัสดีครับคุณสา ยินดีต้อนรับครับ มิ่งตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง การได้เห็นเธอตื่นเต้นกับปลาทำให้มิ่งมีความสุขอย่างประหลาด แต่ความผิดหวังของเธอเกี่ยวกับราคาอุปกรณ์ที่สูงทำให้เขาเสนออุปกรณ์เก่าที่ยังไม่ขายให้เธอฟรีเลย อุปกรณ์พวกนี้ฉันให้คุณสาเลยครับ ไม่คิดเงิน ขอแค่คุณสาซื้อปลาจากผมก็พอ มิ่งเอ่ย สาแปลกใจเล็กน้อย จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อมาเขานำตู้ปลาไปส่งที่บ้านของเธอ และแอบทำสำเนาลูกกุญแจบ้านของเธอไว้โดยไม่ให้เธอรู้ มิ่งเริ่มสงสัยว่าเขาจะทำให้สามีความสุขได้จริงหรือเปล่า แต่ความรักที่เขามีต่อเธอก็ยังคงมั่นคง มิเปลี่ยนแปลง คืนหนึ่ง ฉากที่สาถูกสามีทำร้ายร่างกายก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เขาบังคับให้เธอคำเรื่องน่าอับอาย และทำร้ายร่างกายเธออย่างทารุณ มิ่งผู้แอบฟังผ่านไมโครโฟนที่ซ่อนอยู่ในไฟแช็กสีเหลือง ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของสาอย่างชัดเจน หยุดนะ พอได้แล้ว ฉันเจ็บ สาครานครวญ เมื่อใดก็ตามที่สาพาลูกออกไปข้างนอก เขาจะแอบเข้าไปในบ้านของเธอ เพื่อทำความสะอาดตู้ปลา ให้อาหารปลา เปลี่ยนแบตเตอรี่เครื่องดักฟัง และแม้กระทั่งดมกลิ่นอาใช้ส่วนตัวของเธออย่างคนโรคจิต เขายังแอบไปนอนบนเตียงของเธอด้วยความหลงไหล วันหนึ่ง เขาเกือบจะถูกจับได้เมื่อสากลับมาบ้านโดยไม่คาดคิด ทำให้เขาต้องซ่อนตัวในห้องครัวก่อนจะหาทางหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด สากลับมาที่ร้านปลาของมิ่งเพื่อซื้อปลาอีกครั้ง และลูกของเธอดูเหมือนจะสนิทกับเขาเป็นพิเศษ หัวเราะคิกคักเมื่อมิ่งเล่นด้วย เธอต้องการปลาหางนกยูงอีก โดยบอกว่าเธอไม่เคยเลี้ยงปลามาก่อน ซึ่งทำให้มิ่งเศร้าใจ เพราะเขาเป็นคนแนะนำให้เธอรู้จักปลาเมื่อ 11 ปีก่อน เขายังชงกาแฟแมนนิ่งให้เธอ ซึ่งเธอชมว่าเป็นกาแฟแก้วโปรดของเธอ กาแฟของคุณมิ่งอร่อยที่สุดเลยค่ะ เป็นกาแฟแก้วโปรดของฉันเลย สาพูดด้วยรอยยิ้มเศร้า แต่มิ่งรู้สึกว่าความสุขของพวกเขานั้นชั่วคราวเหลือเกิน ด้วยความปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดมากขึ้น มิ่งจึงตัดสินใจสวมผ้าอ้อมผู้ใหญ่ และซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงของสาตลอดทั้งคืน นี่คือจุดเริ่มต้นของความหลงไหลสุดขีดของเขา เขาเฝ้าดูความยากลำบากในชีวิตประจำวันของเธอ ทั้งงานบ้านและการดูแลลูก และรู้สึกสงสารเธอจับใจ เมื่อสามีของเธอกลับมา เขาพบข้อความบนดอกไม้ที่มิ่งส่งไป และสอบถามสาอย่างโกรธเกรี้ยว นี่มันอะไรกัน ใครส่งดอกไม้มาให้เธอ เธอมีชู้ใช่ไหม สามีของสาตะโกน ไม่รู้จริงๆ ค่ะ ไม่ได้มีชู้ สาก็ปฏิเสธอย่างซื่อสัตย์ แต่สามีของเธอไม่ฟัง เขาทำร้ายเธออย่างโหดร้ายอีกครั้ง ลากเธอเข้าไปในห้องน้ำและกดหัวเธอลงไปในน้ำ มิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง ได้ยินเสียงน้ำกระชอก และเสียงสำลักของสา หัวใจของเขาบีบรัด แต่เขาไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ เพราะกลัวจะถูกเปิดเผย หลังจากสามีของเธอทิ้งสาไว้ในห้องน้ำอย่างหมดสติ มิ่งก็คลานออกมาจากใต้เตียง ปลอบใจเธอและคลุมผ้าห่มให้เธออย่างอ่อนโยน สากลับไปพบจิตแพทย์ เล่าเรื่องดอกไม้ปริศนาและเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น แต่แพทย์กลับปัดความกังวลของเธอทิ้งไป โดยเชื่อว่า เธอจินตนาการไปเอง คุณสาคะ อาการแบบนี้เป็นเรื่องปกติของคนที่ต้องเผชิญกับความเครียดค่ะ แพทย์พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ อย่างไรก็ตามสาพบว่าปลาหางนกยูงของเธอไม่เคยตายเลย แม้แต่เธอจะลืมให้อาหาร และลูกของเธอก็หัวเราะคิกคัก เมื่อไม่มีใครอยู่บ้าน แม่แม่ พ่อปลา ปลาไม่ตาย เสียงลูกน้อยพูดจ้อ เธอเชื่อว่ามีคนกำลังเฝ้าดูและช่วยเหลือเธออยู่ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็พูดกับโต๊ะข้างเตียง ราวกับว่าเธอรู้ว่ามีเครื่องดักฟังอยู่ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้ว สาพึมพำ มิ่งที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอ หวนนึกถึงอดีตที่เขาเคยจินตนาการไว้ เขาจำได้ว่าเมื่อ 11 ปีก่อน ไปส่งตู้ปลาที่อพาร์ตเมนต์ของสา แต่กลับถูกแฟนของเธอทำร้าย เขาปกป้องสาด้วยการช็อตแฟนของเธอด้วยสายไฟ และหลังจากนั้นพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ด้วยความปรารถนาที่จะได้ความรู้สึกนั้นอีกครั้ง มิงจึงซื้อปืนช็อตไฟฟ้า โดยตั้งใจจะใช้มันกับสามีของสา คืนนั้น สาอ้อนวอนสามีให้เธอไปเยี่ยมพ่อที่ป่วย แต่เขากลับปฏิเสธ ไม่ เธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น พ่อเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน สามีของสาตะคอกใส่ สาตบหน้าเขาอย่างแรง คุณมันไร้มนุษยธรรม ทำให้เขาแทงมือเธอด้วยส้อม และทุบตีเธออย่างโหดร้าย มิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผ้าม่าน พยายามเข้าไปช่วย แต่ก็ลังเล สามีของสายังคงทำร้ายเธอต่อไป จนฟันของเธอหัก และข่มขืนเธออย่างรุนแรง มิ่งตระหนักดีว่าสามีของสาเป็นพวกซาดิสที่น่ารังเกียจ โดยความรู้สึกหมดหนทาง เขากลับไปที่ห้องของเขา ขอโทษรูปภาพลูกของสาที่อยู่บนผนัง และช็อตตัวเองจนหมดสติด้วยปืนช็อตไฟฟ้า เช้าวันรุ่งขึ้น มิ่งเห็นสากำลังเก็บข้าวของของเธอลงกระเป๋าเดินทาง โดยประกาศว่าจะไม่กลับมาอีก ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว ฉันพอแล้ว สาพูดเสียงแข็ง เขาพยายามห้ามเธอแต่ก็สายเกินไป เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปหาเธอ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับเธอ เขาได้แต่ยืนมองเธอจากไป ไกลไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดเผยว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่พวกเขานัดดื่มกาแฟกันเมื่อ 11 ปีก่อน เป็นเพียงจินตนาการของมิ่งเท่านั้น เขาเป็นเพียงคนโรคจิตที่เคยพูดคุยกับเธอเพียงครั้งเดียว เหตุการณ์การส่งตู้ปลาก็เป็นเพียงจินตนาการเช่นกัน สาปฏิเสธเขาเพราะกลัวแฟนของเธอจะเห็น ช่วงเวลาใกล้ชิดของพวกเขาก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง มิ่งเป็นคนโรคจิตที่หลงผิด สามารถตอบสนองความต้องการของตัวเองได้ ด้วยการมองดูรูปภาพของเธอเท่านั้น เมื่อตระหนักถึงความหลงผิดของตัวเอง มิ่งก็ปิดไฟในร้านปลาของเขา ปล่อยให้ปลาตายและทำลายหุ่นจำลองของสาอย่างเกรี้ยวกราด ในขณะเดียวกัน สาเธอก็พบเครื่องดักฟังของมิ่งในไฟแช็กสีเหลืองพอดี สามีของเธอพบเธอและลากเธอกลับบ้านไปอีกครั้ง มิ่งที่ตอนแรกยอมแพ้เรื่องสา ตัดสินใจกลับไปที่บ้านของเธอเพื่อช่วยเธอ หลังจากได้ยินเสียงร้องของเธอผ่านเครื่องดักฟังอีกครั้ง เขารีบรุดไปถึงบ้านสาขณะที่สามีของเธอกำลังทำร้ายเธออีกครั้ง สาที่ทนไม่ไหว คว้ามีดและพยายามแทงเขา แต่ก็ล้มเหลว เธอร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียง ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย สาตะโกนลั่น ทันใดนั้นมิ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ใช้ปืนช็อตไฟฟ้ากับสามีของเธอทำให้เขาสลบ สาตกใจมาก เธอจำมิ่งไม่ได้เลย คุณเป็นใคร คุณมาทำอะไรที่นี่ สาถามด้วยความหวาดกลัว มิ่งมองเธอด้วยแววตาเจ็บปวด ลืมผมไปเถอะครับคุณสา ลืมผมไปซะ ขณะที่สามีของเธอได้สติกลับคืนมา สาที่ตั้งใจว่าจะไม่ทนการถูกทำร้ายอีกต่อไป พยายามบีบคอเขา มิ่งเข้าแทรกแซงและฆ่าสามีของเธอเอง จากนั้นเขาก็สารภาพทุกสิ่งกับตำรวจ ยอมรับว่าเขาเป็นคนโรคจิต และฆ่าสามีของเธอเพราะเขาไม่สามารถทนเห็นผู้หญิงที่เขารักถูกทำร้ายได้ แม้ว่าพวกเขาจะเคยพบกันเพียงครั้งเดียว สารีบไปที่สถานีตำรวจ เรียกชื่อมิงด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ในที่สุด เธอก็จำเขาได้อีกครั้ง มิงมองเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เรื่องราวจะจบลงในความเงียบงัน